โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว We M เก้าสอง นะครับ ตัวนี้ไม่ auto เป็นสีดำนะครับ ผมเปิดค่าตัวเลยว่าตัวนี้เปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูตัวปืนกันดีกว่า ตัวนี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ เปิดกล่องมามีปืนกับ magazine นะครับ มาดูตัวปืนกัน อ่ะ อันนี้เป็นตัวปืนนะครับ ก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้าง เป็นปกติของพวกปืนสีอยู่แล้ว นะครับ มีรอยถลอกตามการใช้งานนะครับ แต่ภายในนี่ถือว่าโอเค ยังใหม่อยู่นะครับ มาดูภายในกันนะครับ ตัวรอยสไลด์ก็มีมาบ้างแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับ ส่วนท่านใดเดี๋ยวผมสอนวิธีถอดให้แบบง่ายๆนะครับ ถอดแบบไม่ต้องละเอียดอ่ะ คือถอดแบบฉีดซิลิโคนหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย กดฝั่งนี้ก่อน แล้วค่อยดันฝั่งนี้ลงนะครับ กดปุ๊บดันลง ปุ๊บ แล้วก็ถอดออก แค่นี้เอง นะครับ เจ้าตัวนี้ถอดง่ายมาก ถอดง่ายกว่าเจ้าตัว <laughs> ตระกูลก๊อกอีก เออ มันแค่ปลดสไลด์ลงมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วเวลาใส่ก็ เลื่อนลงมานะครับ ดึงถอยหลัง ดึง นะแค่ปัดตัวนี้ขึ้นมามันก็ล็อกแล้ว แล้วก็ลั่นไกทิ้ง นะครับ อ่า ส่วนเรื่องวาล์วเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ผมเช็คแล้วก็ปกติดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม ถือว่าใช้งานได้ปกติ นะครับผม ตัวเนี้ย ถือว่า ผมเปลี่ยน O-ring ใหม่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง O-ring จะรั่วหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ผมเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับทำการรื้อ O-ring ใหม่ไปเลยจบๆนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเคลียร์ปัญหากัน แล้วส่วนใหญ่ บี บีกันรุ่นไหนเนี่ยที่มาแบบ เหมือนแบบมีรอยตามการใช้งานมาบ้างแล้วเนี่ยผมอันดับแรกคือผมจะเช็ค O-ring ก่อนนะครับ เพื่อ จะได้รู้ว่าโอเคมันไม่มีปัญหานะ มันสามารถที่จะใช้งานได้ แล้วก็ดูว่ามันไม่รั่วนะครับ ถ้าเกิดมันดูมีอาการเริ่มเสื่อมอายุ ผมก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับ เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่เปลี่ยนในอนาคตมันก็ต้องรั่วอยู่แล้วสักวันหนึ่งนะครับ มาดูระบบกันนะครับ safe safe ใช้ได้นะครับอ่างง้างนก safe ใช้ได้นะครับ กด safe ก็ลั่นไกได้ปกติ เรื่องระบบการยิงไม่มีปัญหานะครับผมโอเค ต่อไปจะชมการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว We M เก้าสอง นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ งาน พี อี ผมบอกเลยว่าใครมีทุนก็ไม่ว่าจะมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ ผมแนะนำว่า ให้เล่นงาน ดับเบิลยู อี เลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันค่อนข้างอึดมาจากโรงงานแล้วนะครับ ถ้าใครจะเล่นงานจีนผมก็ไม่ได้ว่านะว่างานจีนมันไม่ดีแต่ในฐานะที่ผมเป็นช่างเนี่ยที่รื้อมาก็งานจีนก็ไม่ค่อย มีคุณภาพเท่าไหร่ก็อย่างว่าครับ ถ้าเราเปรียบเทียบในราคามือหนึ่ง ผมก็บอกเลยว่าใครมีทุนไป ดับเบิลยู อี ครับ <laughs> ถ้าใครไม่มีทุนก็หา ดับเบิลยู อี มือสองได้ ร้านผมมีขายนะครับ แต่บางรุ่นอาจจะเป็นอาการอัปเกรดอะไรนะครับอ่าไม่ใช่สิก็บอกว่างานจีนอ่ะบางตัวที่ผมขายนะเป็นการอัปเกรดอะไรนะครับ ราคาจะสูงนิดนึงก็ได้ความคงทนกลับไปถือว่าคุ้มนะครับเนาะมาทดสอบยิงนะครับ แก๊สนะครับผมแก๊สที่ใช้เป็น อี ที พันนะครับ แล้วก็ กดค้างไว้เลย หกถึงเจ็ด วินาที หกถึงสิบ วินาที ค่อยๆปล่อยนะครับ แล้วที่การโหลดลูกนะครับ เราก็ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็โหลดลูกนะครับ อ่า ปึ๊บ โหลดลูกแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่อง safe หรือระบบอ่าระบบ safe เนี่ยผมเช็คให้แล้วต้นคลิปนะครับ อันนี้ก็มาทดสอบยิงนะครับ อ่า ออกความแรงนะครับ สามสามห้า สามสามสี่ สามสามหนึ่งนะครับ ถือว่าความแรงเสถียรนะ แล้วก็ แรงมากด้วยนะครับไม่รู้ในกล้องเห็นไหม นะครับ นัดแรก สามสามหนึ่ง นัดที่ อ่าไม่ใช่ นัดแรก สามสามห้า นัดที่สอง สามสามสี่ นัดที่สาม สามสามหนึ่ง ถือว่าเกินมาตรฐานมา สามสิบ เอฟ พี เอส โดยประมาณนะครับ ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์วังขนาดนั้นนะครับผม โอเค มาทดสอบยิงให้หมดแม็กนะครับ น่าจะย้อนแสงนะ แต่ได้อยู่เนาะ <laughs> นะครับ มาทดสอบยิงให้หมดแม็กนะครับ อ่า ยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ แล้วตัวปืนเนี่ย ผมแจ้งว่ามันเป็นงานสกรีนลายนะครับ ไม่ใช่ยิงลายร่องลึกนะ เป็นสกรีนลายนะครับ นะ ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นสกรีนลายเนาะ โอเค หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราแม็กออกนะครับ หลังจากเล่นเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ต้องเอาแก๊สออกนะครับ ให้คาแก๊สไว้เลยนะครับ สมมติเรายิงไปแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นัด แล้วมีแก๊สอยู่ก็คาไว้ได้เลย เพราะว่ามันไม่ไม่มีโอกาสแม็กบวมอยู่แล้วนะครับ มันจะบวมก็ต่อเมื่อเราอัดเต็ม แล้วเราทิ้งไปเลยเนี่ยบวมแน่นะครับ แต่ถ้าเราเหลือไว้สักครึ่งนึงหรือว่าสักหน่อยนึงเนี่ยมันก็ไม่บวมนะครับ หรือว่าถ้าเรายิงจนหมดเราก็คาแก๊สทิ้งไว้ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วลูกหมดแล้วสไลด์ค้างนะครับ เราก็ดึงสไลด์แบบนี้ แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งจากเล่นเสร็จนะครับ ผมเป็นการ save เจ้าตัว ตัวอ่าสไลด์ไม่ให้มันแตกหรือร้าวนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าได้สนใจสั่งซื้อที่เพจ บี บี กัน ฉะเชิงเทราและ บี เค Airsoft นะครับ หรือถ้าท่านใดจะ add มาก็แนะนำว่าใต้ใต้คลิป ใต้ชื่อคลิปนะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติม กดคำว่าเพิ่มเติมลงไปจะ add มามีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจนะครับมาใน add มาคุยกันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ